ครับนี่กู้ชีพกู้ภัยอุ้มผางนะครับโดยพี่ตั๊กสินทุพันธ์นะครับอันนี้คนท้องนะครับ ความเร่งด่วนนะครับเร่งด่วน ครับมีทีมงานกู้ภัยอยู่นะครับเสียโยครับเสียโยเดี๋ยวข้ามนี่เลยครับ นี่นะครับเอาแมคโครข้ามนะครับอันนี้คนคนท้องนะครับจะไปโรงพยาบาลครับผม ไอ้แฟนเขาจะจะไปหรือว่าเอารถไปนี่
ไม่เอารถไว้นี่เลยเอารถไว้นี่เลย หนูหนูไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา
หนู หนูไม่ต้องมาหนูอยู่กับพ่อลูกหนูออกไปนู่นลูก
ญาติญาติไปไหมญาติไปไหมญาติไม่ต้องไปเดี๋ยวผมให้คนไปดูให้ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมก็ให้คนต่างกู้ภัยไปดูให้ ไม่ต้องห่วง แม่อีกยาวอยู่อ่ะ
โอ้ยาวพี่ยาวยาวน้ำน้ำน้ำเชี่ยวมากเลยครับน้ำเชี่ยวมากเลย